But I don't understand. Can you take the convoy ฟาดมาเออใส่บ่คอยเจ็บจนน้ำตาย้อยปอกปองเจ็บจนน้ำตาย้อยปอก
คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง ไม่มีใครหรอกจะเบิร์นผ่านหน้ากล้อง โปรดใช้ยานอวกาศในการรับชม
บักป้อม มึงคือบ่มาข้าวให้แม่แหน่ มึงลืมติ มึงสิเอาข้าวใดกินแลง
มาคอยแม่ ก็เลยต้องถึงไม่แซ่ ฟาดลงกลางหลังข้างแน่ขาอ่อนเอเลียนอนเกือกขี้ดิน
ไอ้ฟองเบียร์ผู้ใดเบิดเอามาพี่
ว้ายเขาข่อยบ่แม่น
หางมันหนี
ไปบ้าน
เบียร์บ่หมดมีแต่เบียร์หมด ของกินครับ ลาบไก่ย่างคักเลยนี่
แซ่บเนาะ
บ้านเฮานี่มาลาขี้นกน้อยๆน่ะ
แมน
วันน้อยๆทำมีโป้เนี่ยกัด
เขาเรามามาบอกเลยหน่อยแล้วผม
มักเครื่องเด้อดอดมันเนี่ยมันดอดเลย
ปัดคนปุ๊บ กินกับหน่วยเลย
ทำหน่วยพอดีเลย
เออน้อย
นี่ก็กินได้ด้วยเหรอ
กำลังกิน
ป้อมมันขัดผิว
ปลา
มา เบิ่ง น้ำน้ำมันขาวขาว เนี่ยจะเบิ่งขาว ผมไปอาบน้ำมา
กันว่าเผ็ด
คือดำเลย
ว่ามันบ่เผ็ด
แล้วอะไรอีหมอกระปุก
เอานับ
บ่ทันได้ล้าง
นี่ออกแล้วเนี่ย
ได้ก็ใส่รถ
ลูกโดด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 ได้เอาได้เอา
มื้อเลิกงานมันสิเฮ็ดของหวานกิน
ขาดอีหยังก่อน
ขาด
ทอดไอ้นี่ยังก่อนบ้านเขาเนี่ยทอดใบบักโกดแล้วก็ทอดทอดทอดใบอันใบของมีอ่อนเนาะ
นั่นไปเด็ดเอานั่นท่านไม่มีใบหรอก
เฮ้ยยังไม่สิได้ของดีแล้วหัวจะถึง
ทอดใบของมีทอด
มันบักบักมี่ยังไม่มีใบอยู่ บักมี่ให้ไม่มีใบจะเด็ดของพี่ด้วยสัน เบิงเบิงเบิงใส่ละใบบักมี่อ่ะ คือหาบ่เห็นผู้ใดเด็ดไปนี่
เสริมบารมี
เอา
มีเด้เลี้ยงได้เด้อ
บ่ต้องสมเด้อ
โอ้ยสองซองเขาไม่ได้ตักซองพี่โน้ต โน้ตักซองมันอยู่คนละแก่มันจะเป็นเงินจังไหนพี่โน้ต
เนาะบางคนก็ลุกยืนมันก็บ่สดบ่แซ่บ บุฟเฟ่ต์อย่าง <laughs> บุฟเฟ่ต์ต้องตักบ่อั้นนะเนาะ
ซ่อนซ่อน
มันหลายแต่บิลาบหลับ
เมื่อวานเลย ไอ้ต้มโตมันตักเอาพ่อเขา
มันมีกับมันล่างปลูกอยู่ เจ้ากินบานเขากำเป็นบ่พี่แอน นั่นน่ะผมมาไว้อยู่แต่บ่มื้ออื่นเช้าผมสิมาไว้กลับมาผมก็สิเฮ็ด บานเขากำใส่กะทิแหม เนาะ มาจำก่อน
หัวหน้าเอาท่านย้อนไหนหัวหน้า
นั่นบอกว่า
เออ
คนถือหวยแต่ว่าจะ เอาทางยิงไปแบบว่ามึงนะพูดเฉยๆมึง มีคนถืออะ
ลาบไข่
ดีกว่า
ต้มไข่เดินใบมะขามอ่อนก็บ่มีเจ้าบ่ใส่บ่
บ่ลืม
อืม ต้มปลาเนาะต้องใส่เนาะ
เออ
ต้มปลาคือดิ
กินกับแก้มก็ใส่ก็ได้
ไปหมดกับคนข้างกัน
มันเฮ็ดฉุกเฉินเนาะคันว่าเฮ็ดลาบเนี่ยมันบ่ได้ห่วงต้มมันได้ก็คุกอยู่กับลาบมันก็บ่ได้เป็นต้ม
เอาใส่แหนมแอนที่ถ่ายรถ
โอ้เอาแหนมมาไหมให้ให้ให้เขาเจ้าป้อม
เออโอเดอร์
ป้อมเอาแหนมไหม
อืม
เอาสองอัน
เออบ่ฟ้าวก็ได้
แป๊บนึง
อืม
ใจเย็น
เอามากุญแจมา
บ่ฟ้าวก็ได้ใจเย็นก็ได้
เนาะ
เอามาแก้มนี่
กินนี่เดียว
มันต้องให้มันซีมก่อน
โอเดอร์กันนะใจเย็น
กูบอกขับรถเข้ามาไว้ไหม
ชิมก่อนนะ
เอามาถ้วยมา
ชิมหยังก็ว่านั่นน่ะ
แค่นี้ก่อนเด้อไปอีกบ้านหนึ่งก่อนมีสองงาน
ไว้ท่าหมู่เจ้า ไอ้สิลา
ยูทูบเบอร์ถ่ายลงเลยรักเลยถ่ายลงเลยรักเลย
มึงก็ต้องถ่ายยูทูบลงเลยทันรูปนี่กูคอมเพลนเลย
คันมาซอยไอ้จับ
เอ๊ะคือรอแท้เพราะผมใส่แอป
แล้วแต่
ไม่หล่อแต่ทำให้หล่อ
เออ
เอาสร้างแล้วแต่อยากให้คนทำไมเห็น
ไม่ได้รอดีหรอก
เฮ้ยไม่น่ากินเบียร์เด้อนั่น
เราน้
ห้าปีได้กินครั้งหนึ่งกับเรา เออ จะยกหลายๆเปลือง อันนี้อันนี้ใครซื้อเนี่ย
ำเราอ่ะ ไอ้ชนสื่อ
โอ้พี่รักซื้อหยัง
ไม่ได้ซื้ออย่างผมมากิน
โอ้
เขาไปอีกโดนเนาะกี้กันครับ
ป้าเจ้าคือรอแท้มื้อนี้นะ ถ้าเมื่อใดที่เจ้าซื้อเบียร์ซื้อเหล้ากูกินนะเจ้ารอทุกมื้อทุกมื้อ <laughs> บ่ได้ย่องกินแน่ๆเพราะอีหลี
ผักหลุดมือแล้วนะมึงจะบอก
<laughs> โอ้มือเจ้าคือสั่น <laughs> อันนี้หยอกเด้อหยอกไปแจมดีๆสายชนคนโก้
ลองกินเขานะ ได้ด้วยซีเรียสนะเจียนะ
อันผู้นั้นก็ติดต่อ ติดต่ออยู่
เข้าไปเลยจำโชคดีที่ผมมีมูซัวๆหลายผมเลย
โชคดีโชคร้าย
เป็นโชคดีแกมโชคร้ายอย่างนึงหรือแบบ เข้าไปครั้งแรกที่เขาคุกเจ้ารู้ผมเข้าไปที่สองที่สาม
มึงกับเมาแล้ว
ผมผมออกคุกมาผมลงพอดีมันพี่เอง ผมขายน้ำแม่ผมพงนึง หลักประมาณเกือบสองแสนลงพอดีแล้วผมเรียนหนังสือผมไม่ตรงเลย
กินครับกิน
ผมเรียนมหาลัยผมจบนิติแล้วผมเป็นครู ผมกลับไปสอนในคุกมาเนี่ย เออ ทุกที่จะตลอดชีวิตเขางงว่ากลับไปผมบอกว่าเจ้า
กินเนื้อแล้วปวดแขว
เขาแห่มาทัก
จะเป็นปะ
แห่ให้นะ
บ่กินเนื้อแล้วผมปวดแขว
เผาเร็วเป็นเส้นละ
แม่นบ่
อืม
อีหลีผมเป็นเดียว
บอ
ถ้าเจ้าว่าผัวติดคุก
พี่จอย
เจ้าอย่าไปยำยำผัวเนี่ย
โอ้ยเจ้าเห็นกูมันเทียอ้วนเทียบ่
บอมันแบบมีเนี่ยมีหนังนี่เดี๋ยวเรา
เขามีให้นะ
ว่าผมเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดงานหลายดิ
ตัดตัด YouTube พร้อม
เห็นหน้าแล้วต่อหน้าตอนตอนผมคุยกันแล้วหมดเลยครับ
เขาไม่ได้ พูดจากเรื่องผู้ตู
นี่ล่ะผมถึงบอกว่า
ผมตัดทีนึง
ก็ไปข้างหน้าถ้ามีอย่างมาประชุมกันแล้วบอกกันในองค์กร
ก็รวดละลายนะผมมัก
จะไปบอดี้เรื่องบัว
เนาะ ระบาย
สรุปแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ต่อไป ข้างข้างค่อยคิดอย่างปึ๊บค่อยผิด
ไอ้รัก
ไอ้สิบอกความคิด
เบิ้งจัก
ผมจะกลับบ้านแล้วเด้เนี่ย
ฟัง
งานผมหลายอีเวนต์อีเวนต์หลาย
ก็จับมือซะนี่บอ
แต่
บอจับมือ
ผู้หญิงมันเก่งเที่ยวเนี่ย
โน จะไปจับมือโควิดโควิด
บอบ่เก่ง
ผมจะบอกอย่างนึงว่า
โง่
กลับบ้าน
คุณยี่สุก สุกหรือเปล่า
บ่เอสซ่าเนี่ย รู้จักเอสซ่าบ่บ้านโน้นเราเลี้ยงเนี่ย
นิ้วตะปุนนะ
บ้านโน้นบ้านโน้นเราเลี้ยงนี่อยู่ที่ได้สนามน้ำเลย
สิบ สิบเก้ายี่สิบ
พี่นั่นแหละผู้ได้ถือที่ไปเอาให้
สิบเก้ายี่สิบ
นี่นี่ เออมันร่วง
ตำบลพวกกันเนี่ย
เมาดิหรือเปล่า ก็นอนสันพี่แอนไปใส่
หน้าผมเป็นคนของเทค คือเทคไปที่เขาเปิดเทค เย็บบัตรเขาเลย
จัดสวนจัดสวนสนุก
เข้ามา
เอสซ่า
นิ้วตะปุนเหรอ
เราเราอยู่บ้านโน้นเราเลี้ยง แจ้งสนามน้ำนี่ เดินสายวัด อำเภอบ้านเหลี่ยมอำเภอขามสแกแสง อำเภอ เมืองคงนี่ไปวัด แถวแถวเห็นหลองนี่อย่างนี้เจ้าเคยมาบ่แถวนี้
เดินสาย
ใช่ใช่ครับ บ่ได้ส่งเด้อ
กระเพราไม่ว่ากระเพรา
ไม่ต้องห่วงหรอก
เอาไปแล้ว เอาไปใช้แล้ว เมียบ้านแล้ว
เที่ยวความเยอะแถวนั้นแต่พี่แต่ต้องบัวใหญ่นี่แหละเป็นไป
เป็ดแล้วกูสิพาไป บ้านไปใส่ไปใส่เบ็ด
อืมอายุก็ยัง อายุยังถือเนาะต้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ